สบายดีทุกคนมื้อนี้เขาสิมาเขือหันยำยอเนาะยำยอแบบลาวๆาสูพี่น้องสูเบิงสูขินนอะนี้เลยเครื่องสีใสเขากามีอ่กระยอตัวนี้กระยอนี่ละแม่นเฮาเื้อเนาะบด้เวณเผาแล้วค่ะมีอะนาหอมผักบัวใหญ่มะเขือแครอทหอมป้อมสันนารี่แล้วจ็กผักบัว นี่อนะ่ะนาแม่กอนหัวสินค้าไบางกีหูหของน้าวบางเรนโอเคอ่ะนี่เขา่าเตรียมอุมปรกรณ์เรียบร้อยแล้ววันนี้เอาค่ะไปล่างภาคล่างเนื้อนาะแล้วก็เบิ้งวิธีเห็ดไปน้ำขันเลยนะพี่น้องเนาะ เรียบร,ร้อยแล้วพี่น้องอันนี้จานย่างแตงนะย่างกระพักตัวนี้เขาสิแดงนกแดงเคี้าขางมานันนกองขมังเรนสิแดงเ่มันงามจริง,ง,งๆตงัวนี้โอเคมาเบิงวิธียำนะวันนี้นะเนาะแค่วันนี้คือเจ้าครอบสอนคนแล้วนะนเนาะเดี๋ยงเนาค่ะเตรียมยับร้อยมมนแล้วเนาะซอยเครื่องซอยหยานี่นี่จานผักเขาสิจับแดงเนาะสีใสเครื่องลงไปเลยเนาะ ผนนื่อนี่เงที่เยวซอยเมียนั่นแหละอีบบงน้าไฟย่งโยแบบลาวลาว เป็นนัวน้อยหนึ่งจ้าเจ้าเป็นัวพวกไซหลายเพราะว่ามันนัวมันนัวกะยอมันกะน,นัวพอแหงแล้วเน,ะเน,นาะใต่มันกาดน้อยหนึ่งกับน้ำปลาซาวอัะนี้ยำยอแบบลาวๆอ่ะแล,แล้วก็ซีมมังกรน้นองเลยทำใส่เครื่องมันนี้ เองนา h ของนาวแล้วันน้ำป่าน,น้าาอ,าานอ้อหมักเพสกของป้อมผักเกิดซานารีบัวลงไปเลย นี้ไว้ชับแตงาหนาหนอีกนึงเนาะแค่เป็นกินเล่นเป็นกัดแก้มเด้อพี่น้องเด้อน้ำยอบแบบรลวๆอ่ะนะี่อีกหนึ่งอืมก็เหลือโอเควันนี้ชักใส่จานเลยพี่เจ้า แล้วพี่น้องน้ำยอแบบลาวลองแซนซีมึงเดอ้อแซ่บน้ำกัาหน่อบัดน,นี้นะมาเด้อมาเด้อบ๊ทุกทุกคนโอเคติดตามช่องนางนางหลบพ้าบางดเด้อบ,บายสบายดี